สวัสดีครับทุกท่านนี่ มาพี่น้องนี่ แต่ยังไม่เบิ่งนี่ นี่ผลไม้ป่าบ้านเฮาพี่น้องเนาะ บักแต้ บ้านเฮาเอิ้นว่าบักแต้นะพี่น้องเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าคุณแต้พี่น้อง คุณแต้ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งพี่น้องเนาะ เกิดตามฤดูกาล ก็จะเบิดแล้วพี่น้อง บ้านเฮามันหลายพี่น้อง ผลไม้ป่าแบบ โอ้ย หมดพี่น้องเนาะ มันมีหลายแบบ มีบักแต้ บักบก บักหว้า บักขะยิ่ง บักข้าวเม่า บักข้าวจี่ บักผีพวน บักยางพี่น้อง ซึ่งเป็นผลไม้แบบบ่มีไผปลูกพี่น้องเนาะ มันเกิดเองตามฤดูกาลนี่นะ นี่บ้านเอิ้นบักแต้เนาะ ทางบ้านหมู่เจ้ามีบ่พี่น้องนะ ในแต้บักแต้จังซี่นะ ประโยชน์ก็หลายอย่างพี่น้องเนาะ นี่ เป็นผลไม้บ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังได นี่ในเวลาผ่ามาเป็นจังซี่พี่น้องเนาะ นี่หน่วยอ่อนพี่น้อง มันก็เป็นในจังซี่นี่ ตัวนี้ก็ส่วนเกินเพิ่น ส่วนเกินของบักแต้ <laughs> ตัวนี้หน่วยอ่อน ตัวนี้หน่วยแก่พี่น้อง แก่มากกันนี่ นี่ ถ้ามันแก่แล้วมันจะเป็นจังซี่ มันจะหดลง ตัวนี้อ่อน ตอนอ่อนมันจะใหญ่ เวลาอ่อนมันจะใหญ่ เวลาน้อยมันจะหด แล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือ ในมันนี่ก็เป็นตระกูลเดียวกับในบักขามพี่น้อง แต่มันสิแก่น ให้ไปคั่ว ถ้ากินบ่ได้เฮาก็ไปแช่น้ำให้มันอ่อนจังซี่ก็ยำได้ นี่ในบักแต้ คันมันในงามๆ จังซี่ก็เอาไปผ่าเล่นโบก <laughs> แต่บ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮา บ่ขุดคนเฒ่าสมัยก่อนมันพาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ คนโบราณแต่กี้พาเฮ็ด เป็นผลไม้เอามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่นะ เพราะว่าบ้านเฮาแต่ก่อน สมัยก่อนการละเล่นบ่มีพี่น้องเนาะ ก็เอาตัวนี้มาเล่นจังซี่นะ บอกง่ายว่าเอามาเล่นการพนัน แต่ว่าบ่แนะนำบ่ส่งเสริมนะพี่น้องเนาะ ในบักแต้ <laughs> เอามาผ่า ขาวดำจังซี่นะ ตัวนี้ในอ่อน ในอ่อนมันจะใหญ่ พอแล้วมันใหญ่มา มันแก่แล้วมันก็หดเข้า หดเข้า มันก็ แต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์อีหลีมันจะใหญ่กว่านี้พี่น้อง ใหญ่อยู่นิดจักหน่อย ในบักแต้ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง เกิดตามฤดูกาล ก็คือเห็ดอะพี่น้อง ก็เกิดตามฤดูกาลจังซี่นะ ในบักแต้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมสิเข้าไปหาบักยาง ออกมาจากป่าบ่มีพี่น้อง มันมีแต่หน่วยเหี่ยว มันเบิดฤดูกาลแล้วบักยาง ผีพวนกำลังเป็นดอก กินได้นะพี่น้องเด้อ ในบักแต้เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้มันออก ตัวนี้ส่วนเกินของมัน ปอกเปลือกออก เปลือกตัวนี้ละ เปลือกตัวนี้จะขมนะพี่น้อง เปลือกสีดำจากมันอ่อนอยู่ มันจะเป็นสีเหลืองๆ นี่ เหี่ยแล้วพี่น้องอยู่ป่า กินได้แต่บ้าน บักแต้ ตัวนี้เม็ดมัน เม็ดบักแต้ <laughs> เห็นบ่ หน่วยแก่กินบ่ได้ มันแก่ เม็ดสีเหลือง ทุกอันต้องมีมา มีบักแต้ก็มีเม็ดมา แนวเอิ้นมันก็เอิ้นคือบ้านเฮาแหละ แต่ว่ามันเอิ้นบ่ได้ดอก มันผิด <laughs> เม็ดบักแต้ บ่ แซ่บ กำลังอ่อน หลาย คือหน้าบางนึงนี่ มดดำได้มา กำลังดก เดี๋ยวเขาไปกินอยู่เฮือน ในบักแต้ นี่ละ ผลไม้ป่าบ้านเรานะพี่น้องเนาะ คักแฮง ของดีหนองนาลีพี่น้อง <laughs> สุดยอด ใส่รถไว้ ต้นมันสูง เปลือก แกะอีกหน่วยหนึ่ง พี่ตะกินว่าพี่น้อง ใส่ปาก ใส่ปากกัดเอา มันอยู่ป่า นี่เห็นบ่ แกะออกมาบัดนี้ โอ้ย งามครับพี่น้อง ในบักแต้บ้านเฮานะ สุดยอดว่าพี่น้องบัดนะ <laughs> ในบักแต้ ในบักแต้ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องบัดนะ เหลือง ตัวนี้เม็ดมันนี่กินบ่ได้ มันเป็นแบบว่าจังไดล่ะครับ บ่มีเม็ดมันก็มาบ่ได้ มันก็แบบว่าของคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ เฮาก็แหน แหนเอาเปลือกออก อยู่ป่า แหน เนี่ย กินอยู่ป่าจังซี่ล่ะพี่น้อง ใส่ปากแหนเอา ลุยเลย หลังจากเฮาแหนเปลือกแล้ว เปลือกมันกินได้อยู่แต่มันขม นี่ เปลือกมันจะเป็นร่อนๆจังซี่ เฮาก็หยาเลย โอ้ย แซ่บคัก หลายหน่วยอยู่ ให้บักแต้ คำหนึ่งนะพี่น้องนะ ครับผม ขอบคุณครับ